โอเคครับก็สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ สำหรับใครที่มี ไอ ดี เกมนะครับสวยๆแล้วต้องการขายนะครับ สามารถทักเข้ามาได้ที่ Facebook กับแฟนเพจเลยนะครับ เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์เอาไว้ใต้คลิปนี้นะ โอเค วันนี้ก็ผมมี ไอ ดี สวยๆราคาถูกนะครับ มาแนะนำให้นะ ตัวนี้ราคานะครับอยู่ที่ ห้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทนะครับ ก็ การ์ดนะครับมีตัวซากุระดีมิเตอร์นะ มีชูชู จันเจ้า โมโม่ มีคิริน แล้วก็พระสุธนนะครับ ตัวโหดเลย ก็เป็น ไอ ดี สำหรับ ลูกค้างบน้อยนะครับ น่าจะถูกใจสิ่งนี้อยู่ อ่า เพราะว่า ราคาแบบคือพร้อมเล่นอ่ะ เออ บอกได้เลยว่า คุ้มกว่าเติมเองแน่นอนนะครับ แล้วก็ไม่ต้องไปปั้นใหม่ด้วยนะ เพราะว่าปั้นใหม่นี่ถ้าเริ่มจากเวลหนึ่งเลยนี่แบบ มันมันพาให้เราเบื่อนะครับ เพราะว่าเราสู้เขาไม่ค่อยได้นะ ตัวโหดตัวโกงมันเยอะนะครับ มาซื้อไอดีนี้เลยครับ ห้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทเท่านั้นนะครับ นี่ ได้ของตามคลิปนี้แหละ จะบอกว่าคุ้มแน่นอน ลงทุนทีเดียว เล่นได้ยาวๆนะ อันนี้เป็นออปชันนะครับ เดี๋ยวให้ดู มีตัดนางฟ้าด้วย อ่า หมีจอมบึ้งนะครับ แล้วก็ตัดนางฟ้า นวมชกก็มีนะ อืม เบิ้ล ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ถุงมือไททันนะครับ มีแจ็คแพ็คเคาน์เตอร์ให้ด้วย อ่า มีของประมาณนี้นะ ห้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทนะครับ ใครสนใจก็ทักมาได้เลยนะ อันนี้เป็นเต๋า ก็ใครจะซื้อนะครับ ลิงก์ใต้คลิปนี้เลย เดี๋ยว ก็ทาง Facebook เข้ามานะครับ อ่า วันนี้ผมไปละ